แนะนำการเข้าตรวจสอบสิทธิ์และการยื่นขอรับเงินกรมธรรม์ล่วงพ้นอายุความผ่านหน้า website กองทุนประกันชีวิตแบบใหม่ วิธีการก็ง่ายๆมากเลยครับ ไปที่เบราว์เซอร์แล้วเข้าไปที่ website ดับเบิลยู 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 ดอท ไลฟ์อิฟ ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช ครับ เป็น website กองทุนประกันชีวิตนะครับ พอเข้าไปที่ website กองทุนประกันชีวิต เลื่อนลงมานิดหนึ่งครับ จะเห็นไอคอนรูปถุงเงิน เงินกรมธรรม์ล่วงพ้นอายุความ คลิกเข้าไปเลยครับ แล้วเราจะเจอหน้าจอแบบนี้นะครับ จะมีคู่มือการใช้งาน เราสามารถดาวน์โหลดแล้วเข้ามาอ่านได้เลยครับ ถ้าท่านใดไม่สะดวกอ่านนะครับ ผมจะสาธิตวิธีการแบบเป็นคลิปวิดีโอตามนี้เลยครับ กดปุ่มเข้าสู่ระบบครับ ถ้าเป็นการลงทะเบียนครั้งแรกนะครับ เราไปที่ลงทะเบียนก่อน ถ้าเป็นการใช้งานครั้งแรกนะครับ ไปที่ปุ่มลงทะเบียนแล้ว เราก็ยอมรับเงื่อนไขนะครับ เราก็กดยินยอมไป จากนั้นเราก็ใส่เลขบัตรประชาชนของผู้เอาประกัน ใส่ สิบสาม หลักเลยนะครับ ต่อมาเลือกรูปแบบการพิสูจน์ตัวตนด้วยรหัสหลังบัตรประจำตัวประชาชนนะครับ แล้วกดยืนยัน หน้าจอถัดไปให้เราใส่ชื่อ ใส่นามสกุล วันเดือนปีเกิดตามหน้าบัตรประชาชนเลยครับ แล้วก็ใส่รหัสหลังบัตรประชาชนไปนะครับ รหัสเลขเลเซอร์หลังบัตรไม่ต้องใส่ขีดนะครับ เดี๋ยวระบบจะใส่ขีดให้เอง แล้วกดยืนยัน หลังจากใส่ข้อมูลถูกต้องเสร็จเรียบร้อยนะครับ ระบบจะให้เราตรวจสอบอีกครั้ง ว่าชื่อ นามสกุล วันเดือนปีเกิด ตรงกับเลขหน้าบัตรไหม ทีนี้เรา create username สำหรับเข้าใช้งานในระบบเลยนะครับ เป็นตัวภาษาอังกฤษนะครับ แล้วก็รหัสผ่าน อันนี้เราสามารถตั้งเองได้เลย ต้องเป็นตัวพิมพ์เล็ก พิมพ์ใหญ่ และก็ตัวเลขสัญลักษณ์ไม่น้อยกว่า แปด ตัวอักษรนะครับ จากนั้นค่อยกดยืนยัน ขั้นตอนถัดไปเราต้องกรอกเบอร์มือถือที่ติดต่อได้นะครับ เพราะว่าถ้าเรากรอกเสร็จแล้ว ระบบจะส่ง โอ ที พี ให้เรายืนยันทางเบอร์มือถือนะครับ เราตรวจสอบข้อมูลให้เรียบร้อย กรอกเลข โอ ที พี เสร็จแล้ว กดยืนยันข้อมูลเลยครับ ถ้าระบบขึ้นแบบนี้ เป็นอันว่าเราสมัครลงทะเบียนผ่านระบบเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็นำ username กับรหัสที่เราสมัครเมื่อสักครู่นี้ ล็อกอินเข้าไปในระบบอีกครั้งนะครับ เพื่อที่จะได้ยื่นขอรับเงินกรมธรรม์ล่วงพ้นอายุความนะครับ กดปุ่มเข้าสู่ระบบครับ และเรากดยินยอมเข้าสู่ระบบ กดปุ่มรับทราบ ถ้าท่านใดมียอดเงินกรมธรรม์ล่วงพ้นอายุความ ระบบจะขึ้นมาบอกเลยว่า มีเงินกรมธรรม์เลขกรมธรรม์อะไร ของบริษัทอะไร และจำนวนเงินเท่าไหร่นะครับ เราจะเห็นได้จากหน้าจอนี้เลยครับ เราสามารถกดกรอกแบบฟอร์มขอรับเงินได้เลยครับ ระบบจะรู้อยู่แล้วว่าเราชื่อนามสกุล เลขบัตรประชาชนอะไร เราแค่กรอกช่องที่มีเครื่องหมายดอกจัน เป็นช่องที่ต้องมีข้อมูลนะครับ ที่อยู่ที่ติดต่อได้ ส่วนเบอร์โทรศัพท์นี้ เราไม่สามารถแก้ได้นะครับ ส่วนความสัมพันธ์ให้เราเลือกเป็นผู้เอาประกัน จากนั้นค่อยกดถัดไป ระบบจะให้เราระบุสาเหตุครับ ในทีนี้เราบอกว่าทำประกันไว้แล้วลืมก็ได้ และก็ระบุจำนวนเงินตามที่ระบบได้แจ้งไว้ ไม่ต้องใส่เครื่องหมายคอมมานะครับ เลือกสมุดบัญชีธนาคารที่เราจะให้เงินนี้โอนเข้าในบัญชีของเรา ต้องเป็นสมุดบัญชีออมทรัพย์ธนาคารอะไรก็ได้ ขอให้เป็นชื่อของผู้ประกันนะครับ แล้วก็ติ๊กข้าพเจ้ายินยอมแล้วกดถัดไป ส่วนขั้นตอนถัดไปจะเป็นขั้นตอนการอัปโหลดเอกสารสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนของผู้ประกัน แล้วก็สำเนาหน้าบุ๊กแบงค์ เราก็แนบไฟล์จากไฟล์ที่เราถ่ายรูปไว้ครับ แนบไฟล์สำเนาบัตรประชาชน แนบไฟล์สำเนาหน้าบุ๊กแบงค์ แล้วก็กดถัดไป ระบบจะให้เรารีเช็คข้อมูลอีกรอบนะครับ ว่าถูกต้องและครบถ้วนไหม ถ้าเราตรวจสอบแล้วว่าถูกต้องและครบถ้วน ให้เราติ๊กช่องตรงข้าพเจ้า ได้อ่านคำขอโดยละเอียดแล้วนะครับ แล้วกดยืนยันต่อไป เสร็จแล้วครับ กับวิธีการยื่นคำขอรับเงินกรมธรรม์ล่วงพ้นอายุความ ถ้าสำเร็จระบบจะขึ้นเลขที่รายการ และสถานะจะขึ้นกำลังดำเนินการนะครับ ต่อมาจะเป็นขั้นตอนการส่งหลักฐานความสัมพันธ์ในระบบเงินกรมธรรม์ล่วงพ้นอายุความ กดปุ่มแนบหลักฐานความสัมพันธ์ เพื่อเข้าหน้าจอแนบหลักฐานความสัมพันธ์ กรอกข้อมูลชื่อ นามสกุล เลขประจำตัวประชาชน ของบุคคลที่ต้องการตรวจสอบ และความสัมพันธ์ ในช่องเลือกความสัมพันธ์จะมีให้เลือก หนึ่ง ผู้รับประโยชน์ตามกรมธรรม์ สอง ทายาทของผู้เอาประกัน สาม ผู้รับประโยชน์ตามกรมธรรม์ สี่ ผู้จัดการมรดก ห้า ผู้อนุบาล หก ผู้แทนโดยชอบธรรม ตอนนี้เราจะยกตัวอย่างโดยเลือกความสัมพันธ์เป็นผู้รับประโยชน์ตามกรมธรรม์ กดปุ่มถัดไปเพื่อดำเนินการขั้นตอนถัดไป เอกสารในหน้าจอนี้กรณีเลือกความสัมพันธ์ เอกสารในการแนบจะแตกต่างตามความสัมพันธ์ที่เลือก กรณีเลือกความสัมพันธ์ ผู้รับประโยชน์ตามกรมธรรม์ เอกสารแนบจะมีสำเนาบัตรประชาชนของผู้รับผลประโยชน์ เอกสารหลักฐานการเปลี่ยนชื่อนามสกุล สำเนาบัตรมรณบัตรของผู้เอาประกัน หน้าสำเนาสมุดบัญชีธนาคารที่แสดงชื่อบัญชีและเลขบัญชีธนาคาร เอกสารอื่นๆ กดปุ่มแนบไฟล์เพื่อเลือกเอกสารที่ต้องการแนบ จากนั้นกดปุ่มถัดไปเพื่อดำเนินการขั้นตอนถัดไป การยืนยันช่องทางการติดต่อ เบอร์โทรศัพท์ ระบบจะ default มาให้ และกรณีที่มีอีเมลแล้ว ต้องการใส่ให้กรอกอีเมลในช่องอีเมล กดปุ่มถัดไปเพื่อดำเนินการขั้นตอนถัดไป หลังจากที่เรายืนยันด้านล่าง เจ้าหน้าที่จะตรวจสอบข้อมูลหลักฐานความสัมพันธ์ โดยใช้เวลาประมาณ หนึ่งถึงสาม วัน เมื่อได้รับการอนุมัติ ข้อมูลเงินกรมธรรม์ที่ล่วงพ้นอายุความ จะปรากฏที่หน้าแรกโดยอัตโนมัติ เราก็ติ๊กช่องตรงข้าพเจ้าได้อ่านคำขอโดยละเอียดแล้ว และกดยืนยันต่อไป เมื่อกดยืนยันจะแสดงหน้าจอ แสดงตรวจสอบสถานะแนบหลักฐานความสัมพันธ์ เพื่อตรวจสอบความถูกต้องและสถานะรายการ ในหน้าจอเรียกดูข้อมูลกรมธรรม์ที่ล่วงพ้นอายุความจะแสดงสิทธิของตนเอง และเมื่อได้รับการอนุมัติความสัมพันธ์ จะสามารถดูสิทธิของผู้แนบหลักฐานความสัมพันธ์ได้ ซึ่งมีรายละเอียด ผู้เอาประกัน เลขที่กรมธรรม์ บริษัทประกัน และจำนวนเงิน